ตอนนี้ใช้ Civic FB เดิมๆอยู่นะครับ
ครับ
อยากสอบถามว่าถ้าอยากได้ feeling ขับหนึบๆ นิ่งๆ เหมือนซีรีส์3ต้องเปลี่ยนเป็นโช้คตัวไหนครับ
โอ้โห
ส่วนใหญ่ขับ 120 เข้าเมืองทุกสัปดาห์ตอนนี้เล็งไว้คือ
โอ้ย
Tein Street Advance Z
เปลี่ยนรถค่ะ
ใช่ครับพี่
เปลี่ยนรถค่ะ
มันไม่เท่าแน่นอนครับ
ไม่มีทางเข้าค่ะ
ไม่ขาย
ครับ
ทำไมไม่ขายแล้วไปหาซีรีส์3มาขับเลยเอาจริง
โอ้
เออมือสองก็มี
คืออย่างนี้คนเนี่ยจะชอบเข้าใจว่าไอการเปลี่ยนโช้คเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันขับดีขับนู่นเนี่ยเหมือน
ดี รถยุโรปเลย
กัน
ไม่ใช
แต่มันไม่ไอคืองานวิศวกรรมมันไม่ใช่แค่นั้น
่ มันมีจุดยึดช่วงล่างก
อ่า
แพลตฟอร์ม
ารคำนวณอะไรต่างๆนานาระยะฐานล้อมุม
การ spot welding ของตัวถัง
โอ้ย
toe in toe out การวางแพลตฟอร์มการวาง subframe การวางหนึ่ง
เออ camber นู่นนี่นั่น
มันหลายอย่างมากนะเว้ย
ละเอียดอ่อนมากมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางแล้วแม่งเหมือนเลย
อ๋อ
เออ
เปลี่ยนรถครับยืนยันและไม่ได้กวนตีนด้วยนี่คือเรื่องจริง
ใช่ครับ
จริงจริงจริง
นี่คือเรื่องจริงเปลี่ยนรถ
อันนี้พูดจริงๆมึงอย่าดราม่ากันนะอันนี้พูดจริงๆ
เปลี่ยนรถ
เพราะทำยังไงแม่งก็ไม่เท่า
ไม่เท่า
แต่ถ้าจะเปลี่ยนโช้ค
สมมติในทางเลือกแบบเอ้ยก็ผมเปลี่ยนรถไม่ได้ผมมีเท่านี้
แต่ว่าเอาว่า
อ่า
คุณจะเปลี่ยนโช้คอะ
เอาใกล้เคียงก็ได้
เอาเปลี่ยนให้ดีขึ้น
ทำอะไร
ไปหาพวก RSR
RSR คือ
อ้าว RSR คือโช้คไง
ก็ขยายความ
ไอ้ก็ชื่อแบรนด์ไงเขารู้อยู่แล้วเขาเล่นรถอยู่
เออ
ไปหาพวก RSR Base I
BSI ไม่ใช่ BM นะฮะ
แต่ Base I
อ๋อโอเค
ฟังดีๆ
Base I
โอเค
ฟังดีๆฟังดีๆหูเราก็เรานั่งอ่ะ
ถอดหูฟังออกดีไหมเนี่ย
เรานั่งเคี้ยวหวยอ่ะหรือเรา
ลื้อเนี่ยโอ้
เดี๋ยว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 
ไปไอนะไปไอมันอาจจะแพงหน่อยแต่ความหนึบอ่ะมันได้แต่คุณก็ต้องแลกมาคือ
หลงจงอ่ะ
FB มันจะเป็นรถที่ welding มาแบบกลวงๆหน่อย
หลวมๆหน่อยดีกว่า พักกลวงเนี่ยเดี๋ยวมันจะตรงเกินไป
โอ้ไอ้ไบค์สะดุ้งเลย <laughs> ไอ้ไบค์
ไม่ก็เรื่องจริง
มันเรื่องจริงมึง Honda
มันเรื่องจริง
มี Honda ที่ welding body มาหนาจริงๆที่กูเจอ
ครับ ครับ
คือ Legend ตัวขับ4ล้อ300ม้าอันนั้น welding มาหนาที่เหลือแม่งไม่เคยเห็น
ครับ เออ
Honda คันไหน welding มาแน่นขนาดนั้นเลย
อืม
ตรงวันนี้
ต่อให้ NSX แม่งก็ยัง weld มาบาง
มันก็จะหาโช้คตรงรุ่นยากนะเพราะว่ามันเอาจริงว่า Civic FB ตอนนี้มันก็อายุพอสมควรแล้ว
เก่าแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
2012ก็มึง
นะฮะ
เออ
รถเก่าอาแปะ
20กว่าปีแล้วอ่ะ
รถเก่าอาแปะเขา
10 กว่าปี
ไม่ใช่รถเก่าแบบว่า FD
อ๋อเออ
นี่ FB คือใหม่ขึ้นมาแล้วจะบอกว่า
เออ
FB เนี่ยรถแม่งเบาหวงกว่า
อืม
FD อีก
อืม
อืม
ในแง่การขับพูดตรงๆถ้าให้กูเลือกระหว่าง FD กับ FB กูยังไป FD แต่ปัญหาของ FD ก็คือท้ายแม่งก็ดิ้นแต่ว่าพอ
เสาเอเสาเอ
เสา A ด้วยแต่อย่างน้อยเสา
ก็บาง
A strength ของเสา A มันยังดีกว่าแต่
เออ
อืม
พอมาเป็น FB ปุ๊บโอเคฐานล้อมันสั้นลงท้ายดีขึ้น
อืม อ่
เออ
แต่ปรากฏว่ารถมึงเบาขึ้นเบาขึ้นความมั่นใจในความเร็วสูงมึงหาย
า
แล้วแดชบอร์ดเป็นไง
อืม
โอ้แม่ง
ครับ
โอ้โอ้
แดชบอร์ดนี่ขอโทษเถอะนะ
โอ้เดีย
อืม
มึงไปเอาลังมึงเอาไอ้ลังไอ้กระป๋องอาซาฮีมาทำหรือไงโอ้โหแม่ง
ดีนะกระป๋องอาซาฮีไม่ใช่รังไข่
เฮ้ย
ไม่ลังไข่มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
หมายถึงลังใส่ไข่
อ๋อเหรอ เออ
อ๋อลังแบบไอ้ลังกระดาษอย่างนั้น
เออเราต้องชี้แจง ลังกระดาษใส่ไข่นะเว้ยมึงอย่าแคปแค่ท่อนนั้นนะมึงเอาท่อนนี้ไปด้วย
โอ๊ยตายแล้ว